ยางผมเริ่มสมบูรณ์มากขึ้น ต้นใหญ่มากขึ้นเร็วขึ้น ผมต้องได้เลื่อนเหล็กอยู่บ่อยๆครับขอบคุณคอมเมนต์ของคุณพี่สามารถเพชรมณีนะครับคืออย่างนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นคำเตือนเลยนะครับถ้าใครที่ให้ปุ๋ยน้ำสี่ปอห้าปออยู่นะครับท่านจะต้องดูแลเรื่องลวดเป็นพิเศษนะครับเพราะถ้าต้นยางได้รับแร่ธาตุที่เพียงพอต่อความต้องการนะครับได้รับอยู่เป็นนิดนะครับต้นยางจะโตเร็วใช่ไหมครับถ้าต้นยางไม่ได้รับธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ครับมันไม่โตหรอกครับ ถ้าต้นยางได้รับธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะครับมันจะโตเร็วเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เป็นคำเตือนนะครับขอฝากเลยนะครับถ้าใครที่ใช้ปุ๋ยน้ำสี่ปอห้าปออยู่นะครับให้ท่านดูเรื่องลวดให้ดีนะครับเพราะนะครับถ้าเราเผลอนะครับลวดมันจะเข้าไป ในลำต้นยางพาราเหมือนของผมที่อยู่ในสวนนะครับผมทำคลิปออกไปหลายคลิปนะครับเหมือนของทีมงานเหมือนกันครับของช่างพรของอาจารย์กิตถาเหมือนกันครับถ้าเผลอเมื่อไหร่ครับ ลวดจะอ่า ต้นยางนะครับจะกินลวดเข้าไปนะครับเพราะนั้น ฝากด้วยนะครับใครที่ใช้ปุ๋ยน้ำที่มีอ่าแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากด้วยนะครับใครที่ใช้ปุ๋ยน้ำกรดอะมิโนมาตรฐาน เหมือนกับสี่ปอห้าปอนี้นะครับท่าน ดูแลเรื่อง ความเจริญเติบโตดูแลเรื่องลวดให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยตัวไหนก็ก็ตามนะครับ